ดูแพะกินหญ้าแล้วก็เพลิดเพลินเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ดูเขากินอย่างมีความสุขอะ กระถินก็ยอดงามๆ มานั่งมองมองแพะกิน กระถินทีไรนี่มีความสุขค่ะ ลมเย็นๆ เขาก็กินของเขาไปเนี่ยค่ะ กินอย่างอร่อยอร่อยเห็นไหมคะนะ อันนี้แพะใหม่ค่ะเนี่ย แพะน้อย แม่เขาไปกินหญ้าอยู่ข้างใน ไปกินเอ่อกระถินอยู่ข้างใน นี่ อันนี้ลูกเขา ลูกใหม่ อันนี้ลูกใหม่ค่ะ ลูกใหม่ยังกินนมอยู่ไม่เข้าไปใกล้ อร่อยค่ะ อร่อย ตัวนี้ก็ใกล้คลอดเหมือนกันเนี่ยค่ะ ที่หันหลังอยู่เนี่ย อันนี้ก็ท้องนะคะ อันนี้ก็ท้องเนี่ย อ่า เขาคงคลอดไล่ๆกันนี่แหละ อืม โอ้ว่ะ กินแล้วอร่อย อร่อยมาก อืม ต้องใช้คานเสริมนะ เสียงเขาเคี้ยวกระถินนะกุบกับกุบกับกุบกับ น่ากินจริงๆ นะ ฟังดีๆนะคะเพื่อนๆฟังเสียงเขาเคี้ยวกระถิน บรรยากาศได้เลยค่ะเนี่ย ทุ่งนาลมเย็นๆค่ะ ใบไผ่เห็นไหมคะ ดูใบไผ่ปลิวสวัย เนี่ย นี่นี่จะเป็นช่วงเช้าอยู่อะค่ะ ลมพัดยังเย็นๆอยู่ นี่เห็นไหม กอไผ่อันนี้บรรยากาศบรรยากาศ บ้านๆธรรมชาติธรรมชาตินะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะเนี่ย ลมพัด ใบไผ่ปลิวสวัย นี่เลยเห็นไหมคะ เย็นค่ะเย็น อากาศเย็นๆ อืมตัวนี้ ขอบคุณนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดียที่ดูคลิปให้ป้าเดียขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวป้าเดียจะหาคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนได้ชมกันเนาะขอบคุณค่ะ